เนี่ย แตกดีทุกดอกเลยอะ เอ้ย หน้านี่เป็นไง เออ ต้องอย่างนี้ โอ้ยเด้อแม่ ไป มารอรางวัลกันทุกคนมาลุ้นรางวัลกัน เออ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่องน้องเมียวเมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเมียวเมียวก็มีเกมจะมาแนะนำให้พี่ๆได้ลองเล่นกันนะจ๊ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเมียวเมียวด้วยนะจ๊ะ มาค่ะวันนี้เราก็มาเล่นเกมแม่มังกรกันนะจ๊ะ วันนี้น้องก็เอางบมา เก้าศูนย์ศูนย์ นะจ๊ะ bet ไปที่ แปดก่อนละกันทุกคน เราก็มาหมุน auto ไปเลยดีกว่า โอ้ย มาลุ้นกันทุกคนวันนี้เราจะเสียหรือเราจะได้ เอ้ย พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์มาตามกันได้เลยนะจ๊ะ เอ้ย ทุกคน โอ้ย อือหือ เออโหยเธอเริ่มมาแล้วอ่ะ เอ้ยดอกนี้ มาดิเออ อย่างสวยอ่ะทุกคน โอ้ย อ้าย โอ้ยเธอดอกเมื่อกี้สวยมาก เออ เราก็มาลุ้นกันอีกทุกคน ไปเราก็มาดู bet กันดีกว่าไปอีกสักสิบละกัน เราก็มาหมุน auto ไปเลยดีกว่าสามสิบหมุนเนาะ เธอเป็นไง ยังไงคะ เอาวิ พอเถอะดอกนี้ โอ้ยไม่แตก โอ้โหย เป็นไงคะดอกนี้ เออต้องอย่างนี้อ้ายเริ่มมาแล้วทุกคน เกี่ยวมาดี โอ้โห ทุกคน โอ้ย โอ้ย ลูกมังกรแตกดีอยู่นะทุกคน อยากให้แม่เขาตื่นน่ะ เอ้ย มาบอไม่มา เอ้ย พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์มาตามกันได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยเธอ เธอเรามาแล้วเนี่ยอ้ายแดงอย่างสวยอะ หน้าแดงอย่างสวยอะทุกคน อืมต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้ย ตอนนี้เขียวแตกเถอะ มาอยู่แล้ว เอ้ย ทุกคน จริงไหมเนี่ย แตกดีทุกดอกเลยอะ เอ้ย หน้านี้เป็นไง เออ ต้องอย่างนี้ โอ้ยเด้อแม่ ไป มารอรางวัลกันทุกคน มาลุ้นรางวัลกัน เออ พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์มาตามกันได้เลยนะจ๊ะ โอ้ย ยังไงคะตรงนี้ เกี่ยวมาดิ โอ้โหย ทุกคน จริงไหมเนี่ย ไอ้หน้านี้ยังสวยอะ อือหือ ยังไงดอกนี้ เอ้ย อืม ต้องไปดีจ้า มาไหมดอกนี้ ดอกนี้เป็นไง ดอกนี้เป็นไง เออ มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วป้า โอ้โห เริ่มมาแล้วทุกคน อุ้ย อืม มาดิดอกนี้ยังไงคะ ยังไงคะ มาแค่หนึ่งเอง โอ้ยจะบ้า มาแค่หนึ่งเองเหรอ โอ้ย อืม หน้านี้เป็นไงเธอ เธอ เอ้ย มาดีว่ะทุกคน มาอีกแล้วโดนอีกแล้ว เป็นไง โอ้ my god โอ้ยเธอ แตกดีมากอ่ะ อืม โอ้โห จริงไหมเนี่ย ทุกคน มาดิแดงมายังสวยอะโอ้ my god เธอ โอ้ย ยังไงคะ เออต้องอย่างนี้ อืม มาแล้วอุ้ย มาอีกแต่อีก ให้ครบแปดสิบเลย โอ้ย พี่พี่คนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์มาตามกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน แตกดีมากอ่ะ โอ้ย ยังไงคะ เออ ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เลย โอ้ย อือหือ เธอคะ ยังไงคะ ค่ะพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องมิวทำคลิปใหม่ๆเพิ่มต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ขอ